พัดลมตู้แช่ไม่หมุนไม่ทำงาน ซ่อมเองได้ ไม่เสียค่าใช้จ่ายซักบาท ดูวิธีการซ่อมครับผม ครับผมจ๊ะเอ๋มือหนึ่ง วันนี้ก็มา ซ่อมพัดลมตู้แช่นะครับ ตู้แช่ของตัวเอง พึ่งมีเวลาว่างก็จะมาซ่อมให้ดู ว่าจะเสียจะได้ซื้อใหม่ไหม ก็มีของลูกค้า 3-4 เครื่องนะครับ ก็ไม่มีเวลาซ่อมก็บอกไว้รอได้ก็รอรอไม่ได้ก็ลองไปร้านใหม่ก่อนนี่ก็จะมาซ่อมให้ดู จะได้ซื้อใหม่ไหม กลับจากไร่มาพัดลมไม่หมุน นะครับ ดูตัวแกนไม่หมุนเลยครับดูตัวแกนไม่หมุนเลย ก็ ลองวัดโอห์มดู วัดโอห์มดูจะขึ้นไหม ก็ตั้ง1โอห์ม1โอห์มก่อนนะขึ้นครับ มองเห็นไหม เห็นเข็มไหม เข็มจะกระดิกกระดิกนิดเดียวลองขยับขึ้นอีก อย่างนี้ฟิวไม่ขาดครับฟิวไม่ขาดแต่จะช็อตไหม ต้องถอดมาดูก่อน ก็สันนิษฐานได้ว่าเป็นอะไร ถอดใบถอดตัวนี้ออกมาแล้วนะครับ จะมีน็อตเบอร์ 6 อยู่ที่ใบ ก็มีน็อต4ตัว อยู่ตัวพัดลมจะมีน็อต4ตัว นี่ก็น็อตเบอร์ 6 เหมือนกันครับ ใช้ปากแกเบอร์ 6 ครับ มันแน่นไขควงจะหมุนไม่ออกนะครับถ้ามันแน่นไขควงไม่ดี หัวเสียครับหัวเสีย ใช้ปากแกปลอดภัยดี ปากแกเบอร์ 6 คลายน็อต4ตัวออกมา ถอดน็อตออก4ตัว ออกมาดูเป็นอะไร แต่จากประสบการณ์ที่ซ่อม ว่ามีปัญหาอยู่ที่บูชครับ บูชติดกันเลยครับกับแกน ถอดมาดูก่อน ติดตัวไหน ครับก็อย่าลืมฝากครับฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับจ๊ะเอ๋มือหนึ่งก็มี วิดีโอมีคลิปทำคลิปมีประโยชน์มีสาระ มาให้ดูให้ชมกัน เป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม ก็จะถอดออกมาดู ว่ามันเป็นอะไร นี่ตัวนี้ก็เครื่องช็อตรั้วครับเพิ่งซ่อมเสร็จ ก็ยังมีเครื่องใช้ไฟอีก 3-4 เครื่อง ตัวนี้ เปลี่ยน cap ครับ cap C C ครับ C 6 ไมโครฟารัด350 โวลต์ครับตัวนี้ FC ก็ถามมาอยู่ก็บอกไปแล้ว <laughs> เพราะว่าเบอร์เดิมๆอยู่กับเครื่องเขาจะลบครับเขาจะขูดลบออกครับไม่เห็นเบอร์ครับทรานซิสเตอร์ด้วยครับทรานซิสเตอร์ก็จะมี3ตัว ใครไม่รู้เบอร์ก็ มาถามได้ครับจะบอกให้ สอบถามได้ C ตัวนี้ก็เปลี่ยนไปแล้ว เปลี่ยน C ตัวนี้ตัวเดียวก็ใช้ได้มันจะลองไฟให้ดู เราจะเสียบไฟทดลองให้ดูครับทดลองให้ดู เปลี่ยน C ไปตัวเดียว ตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็6ไมโครนะถ้าของพัดลมก็ประมาณ 1.5 2 ไมโคร 1.5 ไมโคร 2 ไมโครของพัดลมนะครับแล้วแต่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ก็ค่าก็เยอะขึ้น สำหรับ C หรือแคป ของเครื่องช็อตรั้วไฟฟ้าตัวนี้ก็6ไมโคร หาซื้อได้ตามร้านอะไร ลองไฟเห็นไหม แป๊กแป๊ก จะมีเปลวไฟขึ้นแสงไฟก็ใช้ได้ครับ แต่ถ้าเราไปซื้อ ตามร้านอะไรบางทีเขาให้ไม่ได้นะครับให้ไม่ถูกว่าของ C cap เครื่องช็อตรั้วไฟฟ้าอย่างนี้บอกเขาอย่างนี้เขาก็จัดให้ไม่ได้นะครับ <laughs> เขาให้ไม่ได้ต้องบอกค่าเขา เขาถึงจะให้ได้ครับยังจะ หาอะไรให้ได้ ก่อนนี้ก็ผ่านครับก็เหลือประกอบอย่างเดียวตัวนี้ก็มาซ่อมพัดลมก่อน พัดลมก็ เป็นอาทิตย์แล้วครับ ใช้พัดลมบ้านเป่าเป่าไว้แก้ขัดอยู่ นี่ก็ถอดออกมาแล้ว ดูครับ ขดลวดดูด้วยตาเปล่าได้ครับไม่ ต่อวัดแล้วมันขึ้นนะครับถ้าวัดไม่ขึ้นก็เช็คที่ฟิว จะมีฟิวเทอร์โมฟิวครับบางรุ่นก็เป็นตัวแบนๆเล็กๆตัวกลมๆนะครับตัวนี้ครับเนี่ยขาวๆนะครับ เนี่ยฟิวเป็นฟิวนะครับ ถ้าวัดไม่ขึ้นก็ดึงออกมาวัดฟิวดูขาดไหม นะครับตัวนี้คือฟิว พัดลมก็จะมีครับตัวกลมๆบ้างตัวเล็กๆเป็นแบนบ้างนะครับแล้วแต่รุ่น ดูด้วยตาเปล่าแล้วก็ไม่เป็นอะไรครับขดลวด ไม่ไหม้ครับไม่ช็อต ก็ สดใส แดงดี มีปัญหาครับที่บูทแน่นอนครับ จากประสบการณ์นะ มีปัญหาตัวนี้ตัวเดียว ครับบูทติดกับแกนเลยครับหมุนเราหมุนแล้วก็บูทก็หมุนตามครับตัวนี้ เราต้อง ให้แกนหลุดออกจากบูทก็ทำให้มันคลายออกครับทำยังไงก็ได้ ให้ แกนคลายออกจากบูทเราหมุนอย่างนี้บูทก็หมุนตามครับ ตัวบูทนั่น มีปัญหาครับเพราะว่ามันร้อนร้อนแล้วก็ติดกันเลย ไม่ไหม้ จากประสบการณ์แล้วตัวนี้ตัวเดียวครับ ถ้าทิ้งไว้นาน ขดลวดจะไหม้นะครับถ้าเทอร์โมฟิวไม่ขาดก่อนครับถ้าทิ้งไว้นาน วันนั้นถ้ากลับมาจากไร่ไม่ทัน ก็สงสัยต้องได้ซื้อตัวใหม่ครับถ้าขดลวดช็อต ก็ฉีดน้ำมัน หล่อลื่นหน่อยครับ หล่อลื่นหน่อย ตัวนี้เราจะหมุนไม่ได้นะครับหมุนก็หมุนตามไม่ออกครับเราก็ดันครับต้องดันมีช่องว่างอยู่ครับ เราก็ดันเข้าดันออก นะครับ จะมี ช่องว่าง ให้ดันอยู่ ดันเข้าไปก่อนครับอย่าเพิ่งดึง ถ้าดึงเดี๋ยวบางทีบูทจะหลุดออกมาด้วย ดูครับแดงสดใสดีไม่มีรอยดำรอยไหม้ ขดลวดไม่มีปัญหาครับดูแล้ว มีปัญหาอยู่ตัวเดียว ฟิวก็ไม่ขาดเพราะวัดแล้วขึ้นนะครับ มาวัดโอห์มดูแล้ว ไม่ขาด บูทตัวหลังก็ปกติดี ไม่ติดแต่ตัวหน้าครับบิดติดบูทตัวหน้า นี่ครับ บูทตัวหน้า ใช้ดันเข้าไปก่อนครับ เพราะว่าแกนไม่เป็นสนิมก็จะออกง่ายครับถ้าเป็นสนิมก็ ต้องมา ขัดแช่ไว้ก่อนแช่ไว้ก่อนครับ ฉีดแช่ไว้ก่อนถ้าเป็นสนิม แต่ถ้าเราดึงออกมาเลยบางทีบูทหลุดออกมาด้วยยุ่งยากครับ ประกอบใส่ยากอีก ครับก็ดัน ติด บูทกับแกนติดกันเลยครับ มันชัดรอบได้ครับบูทกับแกนติดกัน จะคางฮือครับพัดลมครับพัดลมเหมือนกันบูทกับแกน ติดกัน ก็จะไม่ทำงาน ก็ลักษณะเดียวกันครับอาการเดียวกัน นี่ดันเข้าดันออกครับ ขยับเข้าขยับออก ก็จะดันคราบสกปรกออกมา ดูแกนก็ ไม่เป็นสนิมนะครับไม่ได้ขัด คือน้ำมันแห้งครับสาเหตุน้ำมันแห้งขาดน้ำมันครับ ขาดน้ำมัน ดูผ้าครับผ้าซับน้ำมันด้วยครับบางทีมันจะไปอยู่มุมเดียวครับจะหมุน บูชจะหมุนไปอยู่มุมเดียวอย่างนี้เราต้อง ได้เปลี่ยนผ้าซับน้ำมันครับต้องได้เปลี่ยนตัวนี้ก็ ยังใช้ได้อยู่ครับดูแล้ว ก็ หยอดน้ำมันเพิ่มเข้าไป หยอดน้ำมันเพิ่มเข้าไปอย่างเดียว ก็ทำให้แกนกับบูชมันลื่นๆ ไม่ติดกัน หยอดตัวหน้านี่ตัวหน้าครับ หยอดให้มันชุ่มฉ่ำไปเลยครับ ใช้น้ำมัน จักรหรือน้ำมันหล่อลื่น2ทีก็ได้ครับแทนกันได้ โอโตลุก2ทีเครื่อง2จังหวะอย่างนี้แล้วก็ใส่ได้ครับน้ำมันจักรนี้ก็ได้ น้ำมันหล่อลื่นทั่วไปใช้ได้ครับ ก็ตัวหลังด้วยใส่ตัวหลังด้วย ตัวหลังก็จะ แห้งเหมือนกัน แต่ไม่แห้งเท่าตัวหน้าตัวหน้าแห้งก่อนตัวหน้าก็ติดก่อน หยอดให้ชุ่มเลยครับ เดี๋ยวถ้ามันล้นแล้วก็เอาผ้าซับออกได้ครับ ถ้ามันล้นเราก็ตั้งขึ้น จะไหลออกแล้วก็ผ้าซับเช็ดออก ให้มันพอดี อย่าให้มันเปียก กะว่าพอดี ยกดูมันจะไหล มันจะไหลคือเกินมันเกินก็ผ้าซับออก แล้วก็ผ้าซับผ้าเช็ดออกน้ำมันเกิน ดูแกนครับแกนก็ใสสะอาดดีไม่เป็นสนิมครับ ถ้าเป็นสนิมก็ มีพัดลมเป็นสนิมก็ลงคลิปไว้ให้ดูอยู่ครับขัดอยู่ที่ตัวมันเลยครับให้ตัวมันขัดเองมีกระดาษทรายละเอียด หรือว่าคัตเตอร์ครับคัตเตอร์ก็ได้ใบคัตเตอร์ขูดขูดก็ได้ นี่ก็หยอดน้ำมันหล่อลื่นหน่อย ที่แกนหน่อย แกนไม่เป็นสนิมก็ ไม่ต้องขัดครับ ก็ขยับให้มันเติมน้ำมันเข้าไป ก็ลื่น ขยับเข้าจะขยับออกดู ลื่น ไม่ติดก็โอเค หมุนด้วยขยับเข้าขยับออกด้วย ตอนแรกก็ลง คลิปไอ้ สดๆแล้วครับ แต่ ลงไม่ได้ไม่ผ่านครับ เพราะว่ามีเสียงเพลงบ้านตรงข้าม ไม่ให้ผ่านครับ มีเสียงเพลงติดลิขสิทธิ์ว่างั้น ก็เลยต้องมา ใช้บันทึกภาพหน้าจอเอาใหม่ครับ เดี๋ยวเลื่อนแล้วครับ ก็จะมาลองให้ดู ว่าจะหมุนไหม ตามประสบการณ์ครับ ตามประสบการณ์ที่สะสมมาว่าโอเคครับ ต้องหมุนแน่นอนนะ ดูครับ ดูจะมี3เส้นนะครับ นี่คือสายกาวครับ นี่สายกาว สายกาวไม่ต้องไปยุ่งกับมัน ตัดออกก็ไม่มีปัญหาครับตัวนี้ ใช้2เส้นครับ มี speed เดียว ถ้า3 speed ก็จะมี5เส้นครับ speed 1 2 3ก็เพิ่มเส้นเพิ่มขึ้นมาครับ ปลายสายก็จะมี5เส้น รวมสายกาวก็เป็น6 สายกาวต้องมายุ่งกับมันครับ ถึงเราจะตัดออกก็หมุนเหมือนเดิมครับ เราไม่ได้ใช้ไฟ ว่าระบบบ้านเราไม่ได้ต่อสายกาว บ้านใครสายกาวก็ต้องต่อเข้าที่เดิมครับ สายกาวที่เดิม เราก็จะลองให้ดู นี่ก็จะคีบลองเลยครับ ไม่ชำนาญอย่าทำตามนะครับ อันตรายครับ อันตรายแบบนี้ นี่เขาชำนาญงานแล้ว ก็ ปลอดภัย safety อยู่ มีปลอกหุ้ม กันช็อตอยู่ครับ นี่ ก็จะมาลองให้ดู ตามประสบการณ์ว่าต้องใช้ได้ ก็ซ่อมมาหลายตัวแล้วอาการนี้ หมุนครับ อาจจะมองไม่เห็นเดี๋ยวจะใส่ใบให้ดู ใช้ได้ครับ ใช้ได้ เดี๋ยวจะเอาใบมาใส่ให้ดู มีตัวรองใบมัน จะมีน็อตตัวหนึ่ง น็อตเบอร์6เหมือนกัน ใบก็ล้างเรียบร้อยแล้ว ถอดล้างเราถอดมาแล้วก็ล้าง ให้สะอาด มันจะมีล็อกมันอยู่นะครับ ล็อกอยู่ มีเดือยล็อกอยู่4ตัว ล็อกใบ ตรงล็อกให้มันตรงล็อก ก็หมุนน็อต จะมาลองใบให้ดูให้เห็นชัดๆ ว่าให้เห็นแต่แกนมันมองเห็นว่าหมุนไม่หมุน ก็ เป็นประกอบไปเลยนะครับประกอบไปเลยเสร็จไปเลย ประกอบเสร็จไปเลย ใครสงสัยตรงไหนไม่เข้าใจตรงไหนก็สอบถามได้นะครับสำหรับ FC น้องๆหนูๆที่กำลังศึกษาด้านอิเล็กทรอนิกส์ อย่าง FC คนหนึ่งก็ถามมาก็บอกไปแล้ว cap C ค่าเท่าไหร่ แล้วก็ทรานซิสเตอร์จะมี3ตัวเครื่องช็อตรั้วไฟฟ้านะครับ เนี่ยหมุนครับตัวนี้หมุน ตัวนี้จะดูดครับมันจะดูดพัดลมดูดลมเข้าหาตัวพัดลมครับตัวมอเตอร์ จะดูดลมเข้าหาตัวมอเตอร์ ตัวนี้ จะหมุนไปด้านซ้ายนะครับตัวนี้ จะหมุนด้านซ้าย หมุนด้านนี้ ก็จะไปติดตั้งให้ดู ติดตั้งตู้ ก็ไปประกอบใส่ตู้ เข้าที่เดิม ลองอีกครั้ง หมุนครับใช้ได้ปกติเงียบครับเงียบ เงียบเงียบกว่าเดิมไม่สั่นนะเดิมๆมันจะสั่นอยู่ นิดๆก่อนมันจะเสียครับ รู้สึกว่ามันจะสั่นๆเพราะว่ามันติด ก็เงียบเลยไม่สั่นครับนิ่ง ใช้ได้ปกติ ใช้ได้อีกนานเป็นปี2ปี แล้วแต่ ครับแล้วแต่การใช้งานแต่นานนะครับใช้นานที่ทำไปก็ เป็นปีครับเป็นปี น้ำมันถึงจะแห้งอีก เดี๋ยวก็จะไป ประกอบใส่ตู้ให้ดู ครับเครื่องนี้ก็เสร็จแล้วก็จะประกอบให้ลูกค้า ครับ ลืมบอกทรานซิสเตอร์มี3ตัว2ตัวคู่ก็จะเป็น TAP นะครับจะเป็น TAP เบอร์เดียวกัน2ตัว อีกตัวหนึ่งจะเป็นทรานซิสเตอร์ตัวเดียวจะมี3ตัว เราก็จะไปประกอบให้ดูรอติดตามให้ด้วยครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยครับผม จ๊ะเอ๋มือหนึ่ง ครับผมก็เอามาประกอบใส่เข้าที่ ก็ใช้งานได้ปกติ เหมือนใหม่ครับ เงียบ นิ่ง แรงกว่าเดิมนะครับก็ตัดต่อตรงนี้ก็ตัดออกก็มาต่อเข้าใหม่เข้าที่ หมุนปกติใช้ได้อีกนาน ไม่เสียสักบาทเสียแค่ค่าน้ำมัน ไม่เสียก็ว่าได้ครับไม่เสียก็ว่าได้ มา มอเตอร์ไม่ไหม้ขดลวดไม่ไหม้ ฟิวก็ไม่ขาด บูชติดอย่างเดียวครับถอดมาหรือล้าง ก็ใช้ได้นี่ครับตัวเดิมตัวแก้ขัด อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ 7-8 วันหมุนอยู่นี่ 7-8 วันเอาไว้ข้างบน คลิปแรกที่เอาลงไว้ให้ดูครับ ตัวนี้เอาลงมาแล้วตัวนี้ก็ซ่อมเสร็จ ไม่มีเวลาก็ตัวนี้ แก้ขัดไป 7-8 วันก็เย็นเหมือนเดิมครับเย็นเหมือนกัน กับตัวเดิมไม่ต่างกันนะตัวนี้เร่งสปีดได้ด้วย <laughs> อยากให้เย็นเร็วก็เร่งเลย ระบายความร้อนได้เร็วก็เย็นเร็วครับ ก็ ฝากไว้ด้วยครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดถูกใจให้ด้วยครับ จ๊ะเอ๋มือหนึ่งครับผม